สวัสดีครับ เช่นเคยครับ ช่างตั้มรถไถฟอร์ดครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถที่ลูกค้าได้จองครับ วันนี้ ใบมีดมาครับ เป็นใบมีดแคงหนีเจ็ดฟุตครับ ก็พ่นสีใหม่ แล้วก็วันนี้มาครึ่งวันพ่นสีแล้วก็ ติดตั้งให้ลูกค้าครับ พร้อมมอบส่งให้ลูกค้าวันอาทิตย์นะฮะ วันอาทิตย์นี้ฮะเจอกันครับ ยางสูงครับอำเภอขานุครับ จังหวัดกำแพงเพชรครับ คันนี้ก็จะเป็น หกหกหนึ่งศูนย์ นะฮะ แต่พิเศษหน่อยก็จะเป็น มีเพิ่มเทอร์โบมาให้ฮะ รถที่บ้านจะติดเทอร์โบแทบทุกคัน เครื่องรับประกันข้อเหวี่ยง size standard ครับ คันนี้เป็นรถเชียงกงครับประกอบ ก็เป็นรถที่ใช้งานได้ดีครับ ลูกค้าไม่เอาล้อหน้าโตอยากได้ล้อบางเล็กๆ ขอบ สิบหก เป็นยางเป็นยาง เจ็ดห้าศูนย์ทับสิบหก ฮะ ล้อหลัง สามสิบ ครับ สิบแปดจุดสี่ สามสิบ เรเดียนฮะ โอตานิ เอ สิบ ครับ ก็คันนี้ก็เช็คให้หมดทั้งคันครับ รับประกัน หนึ่ง เดือนส่งฟรี ทะเบียนพร้อมครับ แจ้งเอกสารลงไปชื่อลูกค้าให้พร้อมครับ แต่ว่าจดอยู่ในสุพรรณครับ ก็แต่งเต็มให้อย่างนี้เลยฮะ ลูกค้าเมคมาว่าอยากได้วงพวงมาลัย ยี่สิบสอง นิ้วครับ ไม่ชอบวง สิบหก นิ้ว จัดให้ครับ เปลี่ยนให้ อยากได้ขาคลัตช์สั้นครับ จัดให้ครับ ไม่ชอบขาคลัตช์ยาว แต่ทำให้นิ่มให้หน่อย โอเคครับ อันนี้เราไม่ขัดครับ อันนี้ส่งนะครับ กำแพงเพชรนะครับ ยางสูง ขานุฮะ อำเภอ อำเภอขานุ อันนี้ก็จะเป็นรถที่ เช็คครับ เช็คให้อย่างดี สวยมาก พร้อมชุดใบมีดหน้าฮะ เวทหลังสองตัวครับ ลูกค้าขอเน้นย้ำมา ก็จะมีของแถมครับ มีชุดปาโก้กระบอกอาร์ จี บี ฮะ แล้วก็คิมล็อก ชุดกองไฮกองเครื่อง น้ำมันเครื่องพร้อม service ใน ห้าสิบ ชั่วโมงแรกครับ อันนี้ก็จะมีแถมให้ลูกค้าไป ก็รถนี่ผมเก็บอย่างดีครับ ลูกหมากใหม่หมด ทั้งหมดครับ แก้มเลสข้างสแตนเลสครับ แล้วก็สติกเกอร์ที่ขาดไปไม่ได้เลย สติกเกอร์ที่บ่งบอกถึงตัวตนครับ ที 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 Tractor ครับ ช่างตั้มรถไถฟอร์ดครับ คันนี้เป็น รถ ที่ใช้งาน ราคาไม่ตกครับ คุณคุณมีเงินล้านหนึ่งคุณซื้อคูโบต้าได้ห้าสิบแรงครับ คูโบต้ามีข้อดีอย่างหนึ่งคือออกง่ายครับ แต่ปีหนึ่งคุณเห็นผลเลยครับ คุณต้องซ่อม แล้วคุณก็ต้องส่ง ซึ่งกว่าคุณจะส่งหมดเนี่ย มันกินเวลาคุณไปเยอะครับ รถไถฟอร์ดนะครับ รุ่นนี้ สามสิบ กว่าปีครับ ราคามือหนึ่งตอนนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนถึงห้าแสนนะ แต่ตอนนี้ก็ สามสิบปีผ่านไปครับ ราคาก็ยังอยู่เช่นเดิมฮะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงครับอยู่ที่ฝีมือ การทำครับว่าใครเป็นคนทำการขาย หลักการขายของผมคือหนึ่งคือชัดเจนครับ เครื่องรับประกันข้อเหวี่ยงครับชั่วชีวิตครับไซส์ standard สิบปีคุณรื้อมาคุณเป็นไซส์สิบไซส์ยี่สิบ คุณเอารถมาคืนผมครับผมบวกเงินให้สองแสนครับ เอากลับไปนอนกอดได้เลยอันนี้คือหนึ่งคือความจริงใจของเราครับ แล้วก็เราส่งตรงตามกำหนดครับรถมีปัญหาภายในหนึ่งเดือน ไม่ต้องมาครับไม่ต้องเข็นรถมาไม่ต้องโทรทะเลาะกันครับแค่ถ่ายมาว่ามันเป็นอะไร ผมพร้อมที่จะไปดูแลให้คุณครับไม่ว่าคุณจะอยู่พันกิโลหรือสองพันกิโล คือผมมีหน้าที่ขายให้คุณ คุณซื้อคุณเชื่อใจผมคุณศรัทธาในผลงานแบรนด์ผมอันนี้คือประเด็นครับ เราขายรถแบบจริงใจครับขายรถแบบบ้านๆครับ เราไม่ได้มีร้านแบบใหญ่โตครับ คือ อันนี้คือ ตัวตนของเรานะฮะ อาจจะดีบ้างเสียบ้างฮะแต่ผมพร้อมรับผิดชอบในระยะเวลาที่ผมรับประกันครับ ก็อย่างน้อยๆลูกค้าก็ได้มีความเชื่อมั่นครับคือหนึ่งเดือนเนี่ยคุณสามารถใช้รถแล้วเรียนรู้จากรถได้เลยว่า แล้วคุณจะเป็นอะไรบ้างครับ ครับหลักใจการสำคัญครับไม่มีอะไรครับรถไถเหมือนกัน คันนี้ก็อาจจะรีวิวไปบ้างแล้ว ลองวิ่งดูบ้างแล้วครับ แต่หลักจากการสำคัญของการขายรถคือความจริงใจครับ อันนี้คือ ร้านที่ผมมีครับแต่ถ้าลูกค้า ไม่ดีไม่จริงใจต่อผมผ่อน ชำระไม่ตรงกับผมอันนี้คือผมก็จะตัดเป็นอีกเกณฑ์หนึ่งผมจะไม่สนใจคนพวกนี้ฮะ ผมจะสนใจแต่คนที่ว่าผมตามทำตามข้อตกลงครับผมมีข้อกำหนดยังไงคือผมรับผิดชอบแค่นั้น ส่วนเกิน อันนี้คือ ความสมัครใจครับว่าผมจะไปหรือไม่ไปถ้าลูกค้าดีต่อผมผมไปแน่นอนฮะต่อให้คุณอยู่ไกลแค่ไหนผมก็ไปครับ ฝากติดตามนะครับช่างตั้มรถไถฟอร์ดครับยังพอมีให้เลือกชมอีกหลายคันฮะทั้งเก่านอกเก่าบ้านเก่าไทยมีหมดฮะ เก่านอกก็บอกเก่านอกเก่าไทยก็บอกเก่าไทยครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามกด ข้างใน TikTok ครับช่างตั้มรถไถฟอร์ด YouTube ช่างตั้มรถไถฟอร์ด แล้วก็เบอร์โทรติดต่อครับ Facebook ช่างตั้มรถไถฟอร์ดครับศูนย์ เก้า สอง สี่ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า หนึ่งครับชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนครับ